ฉันจะหนีใครดีด้วยมือฉลาม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เป็นแมลงหรือเปล่าที่มากัดเราอ่ะ
<laughs> พวกเธอไม่รู้หรอก วันนี้ฉันจะหนีใครดีด้วยมือฉลาม นี่ไงเราเหยื่อของเรา
เฮ้ย ที่นี่เงียบดีจัง เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกใบหยก เธอน่ะคิดไปเอง
คิดไปเองอะไร เมื่อกี้มันมีอะไรมากัดหลังฉันจริงๆ เจ็บมากเลย งั้นขยับไปที่อื่นหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันมากัดฉันอีก
อ่ะ ก็ได้ก็ได้ใบหยก
ในงับคนฟรีเว้ย ตามอีกดีกว่า
เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันมีอะไรมากัดฉันเหมือนกันเลยใบหยก อะไรเนี่ย
เป็นแมลงหรือเปล่าที่มากัดเราอ่ะ
<laughs> พวกเธอไม่รู้หรอก
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่หนูทำอะไรเนี่ย
ผมเปล่านะครับพี่ ผมไม่ได้เอาฉลามมานะพี่นะ
นั่นไง มีพิรุธ เธอใช้อันนี้งับพวกพี่ใช่ไหม ไหน เอามาดูสิ โอ๊ย ใช่อันนี้จริงๆด้วย
ไหนฉันลองบ้าง
โอ๊ย นี่หนูทำแบบนี้กับพวกพี่ได้ยังไง เอาของเล่นมางับคนอื่นในที่สาธารณะแบบเนี้ย มันเข้าข่ายทำร้ายร่างกายนะหนู ถ้าพี่เอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อแม่หนูจะว่ายังไง
พี่อย่าไปบอกพ่อแม่ผมนะ
ไม่บอกหรอก แต่ว่าห้ามทำแบบนี้อีกนะ
ครับพี่ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
อ่ะ พวกพี่คืนให้
ผมทิ้งเลยครับพี่
ดีมากดีมาก
ดีมากดีมาก
ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอน วู้ฮู้